ที่นี่กุดข้าวปุ้นนะครับ จังหวัดอุบลนะครับ ดูนะครับ ทำเลที่เลี้ยงของพี่เขาสวยงามมากเลยนะครับ อยู่กลางป่ายางนะครับ วันนี้เรามาเอาตัวผู้ ออกบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะเหลือตัวเมียไปประเทศลาวนะครับ อยู่ไสกับพี่เนี่ย
ฮะ
บ้านบ้านยังก่อน
ไอ้บันน่าเจริญ
บ้านน่าเจริญเนาะ ตำบลยังก่อน
ตำบลกระบินเนี่ย
กาบิน
ครับผม
อำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลเนาะ นี่เรามาคัดเอาตัวผู้นะครับ ไปลงเชือดบางส่วนแล้วก็ที่เหลือให้พี่เขาเลี้ยงต่อ เลี้ยงต่อให้มันไข่เนาะพี่เนาะ <laughs> ผมกวนแกเล่นเฉยๆนะครับไม่ใช่อะไรนะ ดูแกแล้วกวนๆเหมือนกันกับผมผมก็เลยกวนแก อายุจักมือป่ะพี่
ฮะ
อายุจักมือ
หกสิบพอดีครับวันนี้วันที่สิบ
ลงวันที่สิบเนาะ
ครับผม
มื้อนี้มื้อนี้วันที่สิบเนาะ หกสิบวันนะครับอายุหกสิบวัน เป็นลงเลี้ยงวันที่สิบวันนี้ก็วันที่สิบนะครับมาจับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในระดับหนึ่งเราจะเอาตัวผู้ ไปลงเชือดพี่ว่าของมันด่ามันอ้อมอ้อมอ้อมมาครับพี่เจ้าเดี๋ยวผมไปด่ามันมันมันสิบ่ไป ถ้าเราคืนหนึ่งก็เดี๋ยวมันหลายพอดี
ครึ่งหนึ่ง
แม่น
อืม
ตัดเอาตัวมูนี่กันไปกันพอแล้วมั้ง เคยสั่งบ่ตัววัว
ช่าง
จากโล
สามโลครึ่ง
สามโลครึ่ง ก็ถือว่าโอเคนะครับอายุหกสิบวัน
มันมันเด็กกินกันแน่จังหวะจังหวะอยากตัด
ครับ เรื่องไปยังหรอก อย่าไปซีเรียสไร ซีเรียสไรมันปวดหัว
ต้องงามดิ ไปแล้วนี่มันยัง เร็วเร็ว เร็วเร็วที่ขอเงินนะ
<laughs> ประมาณนี้นะครับ เป็ดอายุหกสิบวัน
นี่นี่ตัวข้อนี้เลย เออ เอาละยิงให้ละบัด
เดี๋ยวเราทำการจับก่อนนะครับอายุหกสิบวันนะชุดนี้ จะคัดเอาตัวผู้ ไปลงเชือดตัวเมียจะเอาไปสปลาวนะครับ โอเคนะครับผมจับเป็ดก่อน ทำไว้ให้ดูสั้นๆนะครับ